ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม CookieRun Kingdom กันอีกเช่นเคย กับตู้ของคุกกี้เฟตตุชิเน่ออกเสียงแบบชาวอิตาเลียโนแบบเป๊ะๆโอเคเรามีของฟรีชุดหนึ่งงั้นก็สุ่มไปเลยกดไป เอามาเลยปะนี่ชุดแรกนี่ ไม่ยังไม่มากับเพชรอีก200,000กดไป เหมือนมีบางอย่างผิดพลาด ไหนเป็นพ่อมดไปได้ คุกกี้ตัวนี้เป็นมัมมี่ ตอนแรกนึกสภาพไม่ออกเลยว่า CookieRun Kingdom เขาจะทำมัมมี่หน้าตาเป็นยังไงพอทำออกมาแล้วก็ดูเหมือนพาสต้าบูด เฟตตุชิเน่เป็นพาสต้าประเภทหนึ่ง แต่ดูยังไงก็น่าจะเส้นมาม่าชัดๆ โอ้เดี๋ยวนั่นเศษท่านราชาอีก2เศษ โอ้เดี๋ยวนั่นเศษ Black Pearl อีก2เศษ
ที่นี่ที่ไหน
แล้วที่นี่มันที่ไหนอ่ะ ทะเลทรายแห่งหนึ่ง หรือสุสานแห่งหนึ่ง
ข้าคือมัมมี่
เดอะมัมมี่ภาคไหนเนี่ยฮะ โอเคได้มาแล้ว1ตัว ส่วน3ดาวน่าจะอีกหน่อย เหมือนพาสต้าบูด
พาสต้าบูด
ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วก่อนที่เราจะโดนคำสาปมัมมี่เล่น ไม่ต้องแปลกใจกับวันเวลาที่เปลี่ยนไปจากเดิม แล้วก็แต่ทีมตัดและเพชรเพิ่มขึ้น พอดีไปรับของฟรีมานิดหน่อย โอเคมาต่อกันเลยแล้วกัน โอเคมัมมี่คราวนี้เราจะไม่โดนคำสาปของเขาอีก ฉลาม1ตัว เกลือ คำสาปมัมมี่และความเกลือ โอ้ไม่เกลือก็ได้ ใช่อย่างนั้นแหละไม่เกลือไม่เกลือ อย่าเกลือนะ ก็ไม่เกลือนะเศษ legendary 1เศษกับ super epic อีก3มันนะ ไม่เกลือเลยเศษมังกรด้วย1ไม่ใช่1สิ2เศษกับราชินีน้ำแข็งอีก3และมัมมี่อีกตัว โอ้ มายังไงครับเนี่ยให้มันได้อย่างนี้สิ Black Pearl มาต่อเลย โทษครับที่โลภเกินไป เกลือนะ โอเคไม่เกลือละ หลังจากที่เราโดนคำสาปมัมมี่ไปแล้วก็โชคดีขึ้นมาแบบอย่างเงี้ยแบบเนี้ยเนี่ย มัมมี่ไม่น่าจะ3ดาวแล้วหรอวันนี้ <laughs> โอ้แคปไซซินอีก2เศษ และก็เศษมัมมี่อีกอันหนึ่ง Nice สมพรปาก Black Pearl อีกตัวจริงด้วยแถมให้อีก2เศษเยี่ยมมันได้งี้สิ กฎข้อเดียวของเรากับตู้นี้ก็คืออย่าหมิ่นมัมมี่เขาไม่ใช่เส้นมาม่าบูดเขาแค่เป็นเส้นมาม่าที่ตกพื้น โอเคมาแบบนี้มันก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะเศษนะอย่าออกบ่อยๆนักสิ ขอแก้คำพูดใหม่เขาคือมาม่ารสสาหร่ายดูสิสีเขียวเงี้ยเนี่ยมันต้องเป็นสาหร่ายนะเขาไม่ใช่เศษฝุ่นที่ตกพื้นแต่อย่างใด เศษ Black Pearl อีกแล้ว ข้าวมดจะออกมาบ่อยนักสิเนี่ยเราขาดอีก5เศษเนี่ย กับเศษ Black Pearl อีก1เศษไม่เศษมัมมี่4อีก4เศษเนี่ย1ตัวไป ถ้ามันได้อย่างนี้สิ ไหนไปดูผลประกอบการหน่อยสิ
หาข้าเจอหรือเปล่า
3ดาวอัพไปมันช่างเป็นความคุ้มค่าที่คุ้มซะจริง
รู้สึก ประหลาด อบอุ่นจัง โอ้ รู้สึกถึงพลัง
พลังอะไรกัน อุ้ยกดผิด อ่ะอัพเวลไป
มีบางอย่างเปลี่ยนไป
อัพ skill ผงเหลือไหมเหลือ โอ้ว้าว โอเคแต่ช่างเถอะอัปเดตใหม่รอบนี้ทำไมกัน ทำไมมันไม่มี super epic no ผมโดนเกมสับขาหลอกครับทุกคน แต่ในอัปเดตใหม่ก็อัพมาแล้วก็ดูสักหน่อยละกันว่าเราจะได้เศษแสงแห่งความรุ่งโรจน์เพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆสักเท่าไหร่ จากตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ เท่าเดิม จากกล่องนี่ ต้องมี point ตรงนี้เท่าไหร่ประมาณ 20,000 ไหมโอเคไม่รู้ผมยังไม่ได้นับ ผมจะได้ตรงนี้อีก500เศษ แล้วก็ ในกล่องอีก300กับ100และแต่ดวง แต่ยิ่งกว่าแล้วแต่ดวงก็คือ คุกกี้โกชีส1ตัว กับอีก 1,000 แล้วก็700แสงความรุ่งโรจน์ แต่ผมสงสัยอ่ะขออนุญาตสุ่มเป็น1ที อ๋อคือมันมีโอกาสออก ไอ้กล่องเมื่อกี้เนี่ยเนาะ คือยังไงสิ โอเคงั้นข้ามไปเลยแล้วกัน กาจะไม่ออกกล่องนั้นจริงสิ ไม่ออกจริงๆ น่าจะออกยากอยู่พอควร กล่องแห่งความรุ่งโรจน์ 1/2 กล่องแห่งความรุ่งโรจน์สุดพิเศษ น่าจะออกยากอยู่พอสมควร เอาไว้ก่อนละกัน แล้วก็ ตรงนี้อีกนิดหน่อย ส่วนแถบด้านล่างนี้ได้อีก 1,700 สนุกสิครับทีนี้ ส่งของเพลินเลยทีเดียวนะ ส่งของ รู้สึกแปลกๆกับคำพูดเมื่อกี้นี้งั้นแก้ใหม่ ส่งรถไฟส่งลาดริมหาดส่งต้นไม้โอเคนั่นดีขึ้นหน่อย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาไม่แจก 1,000 แล้วเหรอหรือยังไง สำหรับทีมสำรวจข้อผิดพลาดซีซั่น2เนี่ยซีซั่นแรก 1,000 เขายังแจกนะ โอเคสำหรับอัปเดตใหม่ถ้าผมตกหล่นตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วย เท่าที่ส่องๆดูผมเจอแค่นี้นะหวังว่ามันคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ซึ่งน่าจะค่อนไปทางน้อยซะมากกว่า และต้องขออภัยด้วยสำหรับความไม่สะดวกหมิ่นมัมมี่เอาไว้โดนคำสาปมัมมี่เข้าให้ซะแล้วโดนตัดไฟไปดีที่ โอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะมั้งอ้อเกือบลืมเนี่ยไม่เกือบแต่น่าจะลืมไปแล้ว
แสดงพลังที่แท้จริงของนางเงือกอัญมณีให้ได้เห็น
ก็ต้องจบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
จะแกว่งหอกปะการังให้แรงขึ้นอีก